มาอีกแล้วเด้อลูกหลานพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวัสดีสวัสดี ยายฝันเมื่อคืนยายก็เลยมาบอกให้ฟังหามันแบนสวัสดีหามันออก ตัวเดียวหนึ่งดอก ซื้อเพิ่มอีกก็บ่เป็นหยังตัวเดียวหนึ่งดอก ฝันเมื่อคืนนี่นะ ยายสิมาเว้าเร็วๆด่วนๆโค้งสุดท้ายเด้อ โค้งสุดท้าย เว้าเร็วๆด่วนๆเว้าให้ลูกให้หลานฟังให้พี่ให้น้องฟังมารวยนำกันมารวยไปนำกัน มันกำลังมาเหล็กมันกำลังมามันกำลังถือ หามันถืออีกมันมันกำลังมาน่ะนะมันกำลังมา เพิ่นกำลังมาบอกแต่กี้ก็ถาวลองลองอยู่เพิ่นกับเพิ่นกับมามาเข้าฝันนี่ วันนี้เพิ่นมาบอกแม่เพิ่นกำลังมาเนี่ยมันนี่มาอีกไหม มาเมื่อคืนนี่แม่ มาเมื่อคืนนี่ยายฝัน โอ้ยฝัน ว่าเขาไปแข่งกีฬา แข่งกีฬาโอลิมปิกพะนะมันผีหลอกดิ ผี ผีเป็นผีไผผีอันเฒ่าพญาอยู่เฮียนนี่ล่ะ พาหลานไปแข่งกีฬาหลานก็ตายแต่โดนแล้วดิหลานไม่ยิงนั่นก็ตายแต่โดนแล้วเอาอีนั่นไปแข่งกีฬาพะนะ เอาไปแข่งกีฬา คันเอาไปนี่ เขาก็แข่งกีฬาล่ะเขาก็แข่งหัวหลิกหัวแหลม ผีหมด มีแต่ผี ผีก็แข่งกีฬาเด้อวัดใด บ่แข่งตั้งแต่คนเฮาเด้อ ผีก็แข่งกีฬาเป็น นี่แต่มันฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนย้ายก็ได้โอ้ย นอนลงไปฝันโหลดเดียวเดียวเป็นคือตะเกาคือตะกี้ถือสู้งวดตะเกียฝันว่าแต่นอนลงฝันน่ะ ถือเรียกสู้งวด เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นอีกแล้ว นอนลงฝันโหลดก็ยังมาเมื่อฝันเมื่อคืนนี่ดิ ยายจะบอกให้ฟังเร็วๆดอกสั้นๆให้ว่า เขาพ่อใหญ่อยู่เฮียนนั่นเราก็อายุเราตายเจ็ดสิบปี เราตายอายุเจ็ดสิบปีแล้วพ่อใหญ่อยู่เฮียนเรามาแล้วว่า แล้วว่าเราพาหลานไปแข่งกีฬาโอลิมปิกว่าซั่นว่า มันได้เหรียญทองว่าซั่นว่ามันได้เหรียญทองมามาบอกให้ยายฟังยายก็ไปยืนอยู่ อยู่หนทางก็บ่ได้ยืนอยู่เฮียนยืนอยู่หนทางเลิกๆดอกเรา เราก็ยืนอยู่หนทางเลิกๆเว้าให้ฟัง ไปแข่งกีฬาโอลิมปิกมันได้เหรียญทองมาตัวยายว่าซั่น มันได้ยี่สิบเหรียญพะนะว่า มันได้ยี่สิบเหรียญว่าซั่นความเว้านี่นะ เพราะว่าว่าซั่น เพราะว่าว่าได้ยี่สิบเหรียญยายละหูเมียขึ้นทันทีเลย หูเมียขึ้นทันทีเลยฝันซ้ำนี่ล่ะ เลยเว้าให้ลูกให้หลานฟังเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ซอยชาติซอยศาสตร์บ้านเมืองให้ เจริญรุ่งเรือง หุงเฮียงเหลียงเหลี่ยมคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ซื้อเอาเด้อยี่สิบ อายุเราก็เจ็ดสิบปีแล้วแต่ว่าเราตายอายุเจ็ดสิบปีแต่ว่าเรา มาบอกว่าได้เหรียญทองโอลิมปิกยี่สิบเหรียญเหรียญทองได้ยี่สิบเหรียญพะนะ เกิดมาเคยมีแบบคนไปแข่งกีฬาเหรียญทองได้ยี่สิบเหรียญ มิจะได้เหรียญเดียวสองเหรียญท่านสิได้ซ้ำบ่ <laughs> มิจะได้เหรียญทองแดงทองหยังไปซั่นตัว ได้เหรียญทองฮอดยี่สิบเหรียญไหม ก็ลองเบิ่งตัวยี่สิบแม่นเนาะแม่นว่าลางอย่างเดียว ยายว่า ไม่ต้องซื้อบนดอกเพราะว่าเราบอกอยู่ลาง เราบอกอยู่ลาง ซื้อลางโลด ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาล มีอยู่ดอกที่ยี่สิบหลายโพด เรียกว่าดังดอก เรียกยี่สิบอะ ลอตเตอรี่รัฐบาลเขาขายบุบบุบเนาะ ลองเด้อลูกหลานลองมึงลองมึงหามันถือ เรามารวยไปด้วยกันยายชอบอย่างนี้ยายก็ทำอย่างนี้แล้วเด้อลูกหลานยายมวนแต่แท้ที่กันว่าเรื่องเรียกมวน เพราะว่าขันฝันบัดใดมันก็ได้บัดนั้นนะ <laughs> ขันเขาขันมาเขาฝันนี่นี่มิแต่ผี ฝันเห็นผีช่วงนี้ฝันเห็นผีหลาย หลานกับมันผีหลานมันก็ตายแต่โดนแล้ว แล้วการพ่อใหญ่นี่กับผีคือกันล่ะเรามาบอก แข่งกีฬาได้เหรียญทองโอลิมปิกได้ยี่สิบเหรียญมานะลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งลองเบิ่ง คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้รวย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 ปัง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 รวยไปด้วยกันเด้อมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ร่ำรวยร่ำรวยเทพบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมก็ได้ซอยเหลือลูกหลานเด้อประเทศไทย ให้หุงเฮี้ยงเหลียงเหลี่ยมเด้อคนไทย สาธุเด้อ งวดวันที่หนึ่งมีมีนาคมนี่ละงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี่ละ ยายฝันเมื่อคืนเนี่ย คืนวันที่ยี่สิบอะไรล่ะเมื่อคืนนั่งหน่อย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามื้อนี้ยี่สิบหกเนาะยายลงวันที่ยี่สิบหก นี่เป็นงวดวันที่หนึ่งมีนานี่ยายฝันเนี่ย ยายบอกให้ฟังเนี่ยแต่ว่ายายบอก งวดก้อนนั่น งวดนี้ละคลิปก้อนนั่นคลิปก้อนกับงวดนี้ละแต่ว่า ว่าลงหน้าลงหลังฟังเอาเด้อ ขอตัวหลายๆลงหน้าลงหลังไปทั่วนั่นล่ะผู้เฒ่าแต่ว่าเลขว่าหลงดอก หลงแต่ความเว้าซื่อหลงแต่วันที หลงวันที วันที่ยี่สิบสามยายเดี๋ยวเบิ่งแล้วยายว่ามันเลขแปดว่ามันที่ยี่สิบแปด <laughs> ยายว่ามันสิออกมืออื่นยายตาบ่ดี อืมขอโทษขออภัยผู้เฒ่าลงหน้าลงหลังไปทั่วล่ะคลิปนี้ยี่สิบตัวเดียว ลาง งวดวันที่หนึ่งเด้องวดวันที่หนึ่ง หนึ่งมีคอ หกห้านี่แหละเด้อลูกหลานเอาไปเป็นแนวทาง แยกกับว่าสิซื้อรถละ มันงามมีได้เลยมีสิมันบอกตะดุนแล้ว มันคืออยู่ เอาคลิปนี้มีเท่านี้เด้อลูกหลานเอาเป็นแนวทางให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขเถิดไว้ไปด้วยกัน มีเงินมีทองไปน้ำกันฮ้อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีอยู่ดีมีแห้งสาธุสาธุสาธุไอ้ถึกไว้รวยเบอร์